ทั้งหมด ยี่สิบ มัดครับ ครับ คาดว่าน่าจะประมาณ สองแสน เมตรครับ ครับ
เก้าเป้
น้ำหนักประมาณ ยี่สิบ กิโลครับ
เก้าเป้ใช่ไหม
ครับ
ก็คือเอาอัดมาเต็มที่
นำหมามาเดินพวกหมามันมันได้กลิ่นพวกเราก็เลยเบิร์นไปก็เลย
หมามันเหรอ
ไม่รู้ว่าหมาของเป็นสุนัข
สุนัข
ของฝั่งฝั่งนู้นเหรอ
นะครับ
ครับ
ชุดเดิน ที่เดินมาแล้ว
แต่ไม่ให้คือถ้าผิดกลิ่นหมาจะมีมี
เข้าตรวจ
ครับ
ก็เป็นตรงนี้
ครับ
ก็มาได้ได้ตรงนี้ครับได้ข้างในเลย
ซึ่งซึ่งไม่เป็นผลครับ ก็เลยตัดสินใจมาอยู่ตรงบริเวณจุดนี้แทนครับ ครับ แต่ระยะจากแนวชายแดนก็ค่อนข้างสุ่มเสี่ยงครับ
นักผู้สื่อข่าวนี้ต้องระวังนิดนึงเนาะอ่า วัด นะเนี่ยดูให้ดีนะ
ถ่ายห่างๆ
อ่า
ไม่ซูม
ดูให้ดีที่มันมีภาพอะไรเงี้ยนะวัดนะ อ่า ไม่เป็นไร
ปลอกอาวุธปืน เอ เค สี่สิบเจ็ด ครับ จำนวน เก้า ปลอกครับ ระยะที่ยิงเข้าขึ้นใส่ของชุดปฏิบัติการของเราครับ
ไม่มีไม่มีบาดเจ็บ
ครับ
แล้วที่ว่าไกลสุดตรงไหนตก
ครับก็จะอยู่บริเวณลงไปข้างล่างครับ
หล่นไปนู่นหนีลงไป
หนีลงไปครับ
หกหกเก้าเป้หนีได้
หายยังครับ
ไม่ใช่แบบผิดหวังจะขึ้นมาแล้วพอรู้ว่า
ไม่มีเยอะ เหลืออยู่กล่องครับ
ติดต่อไม่ได้
ครับสวัสดีนะครับท่าน พี่น้องผู้สื่อข่าวทุกท่านนะครับแล้วก็ท่านหัวหน้าส่วนนะครับที่มาอยู่ในที่นี้นะครับนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านทางด้านในอำเภอนะครับ
พี่ พี่เดี๋ยวขออนุญาตนิดเดี๋ยว
แม่ฟ้าหลวงทุกท่านนะครับหัวหน้าส่วนเดี๋ยวผมอาจจะให้ให้แต่ละท่านแนะนำตัวนะครับ วันนี้นะครับตามนโยบายของท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมท่านพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ นะครับผู้บัญชาการ ทหารบกนะผู้บัญชาการพลตรีนฤทธิ์ นะถาวรวงศ์ผู้บัญชาการ นะกองกำลังผาเมืองนะครับ ในเรื่องการสกัดกั้นยาเสพติดนะครับนะซึ่งนะครับมีเป็นหน้าที่ของกองกำลังป้องกันชายแดนนะครับเพื่อไม่ให้หลุดรอดเข้าไปในพื้นที่ชั้นในก็ ผมร้อยที่ควบคุมพื้นที่นี้อยู่นะครับร้อยเอก กิติเดชจันคอย นะครับให้วางแผนในการสกัดกั้น นะครับแล้วก็ลาดตระเวนนะครับจน เมื่อว่าเมื่อเช้าตรู่ของวันนี้นะครับก็มีการนะลักลอบลำเลียงเข้าผู้ชี้แจงต่อไปครับ
ของกลุ่มกระบวนการก็กลุ่มกระบวนการเนี่ย เราได้ทราบแหล่งข่าวเนี่ยได้ทราบแหล่งข่าวที่แจ้งมาเนี่ยว่าจะมีกลุ่มกระบวนการลักลอบลำเลียงยาเสพติดเนี่ย จำนวนประมาณ สิบถึงสิบห้า เป้เข้ามาในพื้นที่ประเทศไทยครับ โดยหน่วยเหนือเนี่ยก็ได้สั่งให้ทางกองร้อยเนี่ยครับได้ทำการจัดชุดปฏิบัติการในการลาดตระเวนเฝ้าตรวจนะครับ จนกระทั่งครับก็เป็นกลุ่มกระบวนการที่ ลักษณะคล้ายๆว่าจะลักลอบลำเลียงสิ่งผิดกฎหมายแต่ยังไม่ทราบว่าเป็นอะไรนะครับก็ทำการแจ้งเตือนให้กับชุด กลุ่มขบวนการลักลอบเนี่ยได้ได้หยุดแต่กลุ่มขบวนการเนี่ยได้ทำการยิงโต้ตอบใส่
กระบวนการเขาที่เราทราบข่าวว่าต้องการจะ นำไปสำหรับ แลกเปลี่ยนเป็นซื้ออาวุธอะไรก็ตามแล้วแล้วแต่นะ ผมว่ายังมีพวกหลงผิดนะนะในประเทศเนี่ยแหละ นะครับที่เป็นตัวการใหญ่อยู่ นะครับหลอกนะครับหลอกในชาวบ้านหลอกหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับมาให้ขนมาให้ลำเลียงอะไรแล้วแต่และสภาพที่เห็นนะครับ
ที่เสียชีวิตเนี่ยจำนวนทั้งหมดหกศพครับแต่ที่ชุดปฏิบัติการเนี่ย ตรวจลาดตระเวนเฝ้าตรวจแล้วตรวจพบเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบห้า คนครับ
ครับลองเล่าให้ฟังเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ครับ
ก่อนหน้านี้คือเป็นการบูรณาการด้านการข่าวร่วมกันกับทุกหน่วยงานครับ